สวัสดีค่ะ ร้านไหนเจอปัญหาแบบนี้บ้างสระผมเสร็จแล้วลูกค้าผมพันกันมากๆเลยนะคะ บางครั้งต้องเสียเวลาเป่าจนแห้งถึงจะหวีได้เนาะ เพื่อนๆลองเอาตัวนี้ไปใช้ดูนะคะ เป็นครีมน้ำนมนะคะ หลังสระนะคะให้เราใส่ครีมน้ำนมเนาะนวดๆคลึงๆนะคะที่ผม ตบๆๆๆเข้าไปที่ผมนะคะทำเบาๆนะคะ เพื่อให้ครีมน้ำนมเนี่ยซึมเข้าไปที่เนื้อผมนะคะ แล้วใช้มือเนี่ยคลึงๆนวดๆเหมือนในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ปัญหาผมเส้นเล็กผมที่ ทำเคมีนะคะทำสีหรือว่าทำไฮไลท์ต่างๆ ที่หวียากมากๆนะคะ พอเจอตัวนี้เข้าไปนะคะ จะหวีลื่นเลยนะคะ ทุกคนหวีง่ายมากนะคะ ลูกค้าจะชอบมากๆเลย ในเรื่องนี้นะคะสำหรับสาวๆที่มีผมหรือว่ามีปัญหาผมพันกันเนาะได้ลองใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย รับรองว่าติดใจหรือว่าถูกใจแน่ๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็สามารถเป่าไดร์ปกติเลยเนาะ วันนี้ก็มาตัดทรงอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะ วันนี้เป็นลักษณะเนื้อผมนะคะที่ค่อนข้างเส้นเล็กมากๆ แล้วก็ผมบางเนาะวันนี้ช่างขวัญก็จะมาตัดให้ดูมีเนื้อผมที่หนาขึ้นนะคะ จริงๆโจทย์ของลูกค้าวันนี้ก็คือต้องการ เอาผมที่แตกปลายออกไปนะคะ โดยที่ วันนี้ก็ไม่ได้ระบุในเรื่องของความยาวนะคะ ให้ช่างขวัญดูตามความเหมาะสมเลยเนาะ วันนี้ช่างขวัญก็ออกแบบเป็นทรงตัว U นะคะ สร้าง layer เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ไล่ในส่วนของผมที่แตกปลายออกไปให้ลูกค้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าวันนี้จะเป็นทรง ประมาณไหนนะคะ เนื้อผมของนางแบบของเราเนี่ยจริงๆมีเนื้อผมที่เส้นเล็กแล้วก็นุ่มนะคะ ผมเส้นเล็กที่นุ่มเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือชอบพันกันเนาะคิดว่าสาวๆหลายๆคนที่ผมเส้นเล็กนะคะ ก็น่าจะมีปัญหา จุดเดียวกันนี่แหละก็คือผมชอบพันกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ บางคนก็ทำให้ไม่อยากจะหวีผมเลยนะ กับการที่มีเนื้อผมที่พันกันแบบนี้เนาะก็ลองเอาครีมน้ำนมขวดสีขาวของช่างขวัญไปลองใช้ดูนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็มาเช็คกรอบทรงนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นทรงที่ยังไม่ได้เซ็ตเนาะ สังเกตว่านางแบบของเรานะคะ มีเนื้อผมที่ตรงสวยตามธรรมชาตินะ แต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของผมบางเนาะ ช่างขวัญก็เลยตัดออกมาเป็นตัวยูมนๆนะคะ เสร็จแล้วก็มาบำรุงด้วยเซรั่มขวดสีม่วงนะคะ เพื่อที่ ช่วยป้องกันความร้อนนะคะ ก่อนที่จะลงตัวหนีบนั่นเองนะคะ อันนี้คือทรงที่ยังไม่ได้เซ็ตก็จะสวยงามตามธรรมชาติเนาะ เวลาลูกค้าอยู่ที่บ้านก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็มาหนีบให้ลูกค้านิดนึงนะคะ เวลาที่เราตัดผมไว้เข้าทรงดีแล้ว เราหนีบเพียงเบาๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ด้วยการที่เราใส่ตัวเซรั่มขวดสีม่วงเนี่ยจะช่วยป้องกันความร้อน แล้วก็ช่วยให้เนื้อผมเนี่ยมันขึ้นเงาได้ไวนะคะเนาะก็จะเหมาะมากๆเลยสำหรับร้านทำผมทั่วๆไปที่เราไม่รู้ว่าจะใส่ตัวบำรุงตัวไหนให้ลูกค้าดีนะคะ ช่างขวัญก็แนะนำเป็นตัว เซรั่มขวดสีม่วงนะคะ เพราะว่าราคาไม่สูงแล้วก็ขวดหนึ่งเนี่ยอยากจะบอกว่าช่างขวัญใช้ได้ประมาณเกือบๆ2เดือนเลยนะคะสำหรับการใส่บำรุงผมให้ลูกค้าในแต่ละวันเนี่ยอยากจะบอกว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคามากๆเลยนะคะ และที่สำคัญแค่ใส่ลงไปเนี่ยลูกค้าก็จะทักว่าพี่ขวัญใส่อะไรกลิ่นหอมจังเลยนะคะเนาะและที่สำคัญก็ราคาคือแบบทุกคนจับต้องได้จริงๆราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ หนีบเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หนีบเสร็จแล้วเราก็มาตกแต่งกรอบทรงอีกนิดนึงนะคะ เนี่ยก็จะเป็นทรงตัว U มนๆนะคะ ก็จะทำให้ดูมีเนื้อผมที่หนาขึ้นนะคะ แล้วก็ผมก็จะแลดูเป็นวอลลุ่มนะคะ แต่วันนี้ช่างขวัญไม่ได้เซตแบบวอลลุ่มนะวันนี้เป็นเซตผมตรงธรรมดานะคะเนาะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณนางแบบของเราด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้ทำคลิปสั้นๆ มาฝากทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจครีมน้ำนมเซรั่มขวดสีม่วงก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะ